คันนี้นะคะ รถเข้าใหม่ Nissan Navara 2.5e Black Edition ค่ะ คันนี้ไมล์แค่ 20,000 เท่านั้นนะ มาพร้อมราคาตั้งขาย 389,000 บาท รถสวยๆ รถเดิมมือเดียวนะคะ ใครหารถไว้ใช้งานนะคะ แนะนำเลยนะ คันนี้ผ่อน 7,000 ตลอดสัญญารถสวยรถเดิมค่ะ ปี 2020 ไมล์น้อยด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจรอชมคลิปเต็มเลยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ กลับมาเจอกับน้องกิ่งอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องกิ่งมีรถกระบะเข้าใหม่มารีวิวให้ชมกันค่ะ ใครอยากได้รถกระบะผ่อนถูกนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะ Nissan Navara 2.5e Black Edition ค่ะ แคปนะคะ ตัวนี้ปี 2020 ค่ะ เกียร์แมนนวล สเปคนี้ใครหาอยู่นะคะ ติดต่อหาน้องกิ่งก่อนเลยนะ เข้ามาสดๆร้อนๆค่ะ ไมล์20,000 เท่านั้นนะคะ ใครสนใจติดต่อโทรเข้ามาสอบถามเลยเบอร์ 0820726152 จะ add ไลน์มาเบอร์นี้ก็ได้นะคะพี่ขา คันนี้ย้ำเลยนะคะว่ารถเข้าใหม่สีเทาดำ Black Edition สเปคนี้หายากมากและรถสวยรถมือเดียวไมล์น้อยปีใหม่นะคะ ปี 2020 รายละเอียดตัวรถนะคะ มาสวยๆเลยค่ะ แทบไม่ต้องปรับสภาพแล้วก็ไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรเลยนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟ daylight นะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอกให้พร้อมใช้งานเลยค่ะคันนี้ ซื้อรถที่เพชรยนต์นะคะ ไม่ต้องไปซ่อมไม่ต้องไปเสียเงิน maintenance เพิ่มเติมเราดูแลจัดการให้ก่อนส่งมอบนะคะ คันนี้นะได้ล้อแม็กพร้อมเลยค่ะ นี่สวยๆเลยสีดำนะคะ ยางนะคะ ปี 2019 แต่ไม่เป็นไรนะคะ น้องกิ่งเปลี่ยนให้นะคะน้องกิ่งเปลี่ยนให้นะ มาดูซุ้มล้อต่อเลย นะคะ นี่ซุ้มล้อไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะ สวยๆเลย รถทุกคันเราการันตีโครงสร้างนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะ นี่สติกเกอร์สวยๆขั้นบันไดสวยๆเลยค่ะ คือชื่อว่าเป็นตัว Black Edition นะคะ เป็นรุ่นพิเศษรุ่นสวยนะคะ มาให้แบบว่าราคา 390,000 อ่ะ 389,000 เท่านั้นเอง นะคะ รถมือเดียวด้วยนะ ไมล์น้อยปีใหม่ค่ะ ลูกค้าที่อยู่ไกลก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เรามีทีมงานไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้นะคะ อยากเป็นเจ้าของรถคันนี้ติดต่อหากิ่งเลยนะ สเปคนี้เข้ามาคันเดียวนะคะ มีคันเดียวเท่านั้นนะคะ ผ่อนถูกผ่อนสบายรายได้ 15,000 ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วมค่ะ ท้ายสวยๆ ไม่โดนไม่ชนนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยร้าวใด ๆ เลยนะคะ สีแท้สีเดิมนะกล้องมองหลังมีมาให้ครบเลยนะคะ นี่เชื่อมต่อกับจอด้านในนะคะ เป็นกล้องถอยนะ กันชนท้ายไม่ถอดนะคะ ไม่มีรอยถอดใดๆ อ่ะยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงให้ครบเลยนะคะสำหรับใครสนใจนะคะ ติดต่อหาน้องกิ่งได้เลยนะ ดูแลเรื่องจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ ต่อให้ลูกค้าจะอยู่ไกลแค่ไหนนะคะ น้องกิ่งดูแลให้ได้หมดเลย คันนี้เพิ่งเข้ามาจอดสดๆร้อนๆนะคะ รู้ได้เลยว่ารถอยู่แป๊บเดียวแน่นอนนะคะ และตัวรถภายในนะคะ ได้เบาะหนังด้วยเลยนะคะ เดินด้ายด้วยสีส้ม เบาะสวยมากนะคะ เบาะสวยมากไม่มีรอยฉีกขาดใด ๆ เลยนะคะ เอามาจอดถ่ายให้ดูเลยสำหรับใครนะที่อยากจะเข้ามาดูรถจริงก็เข้ามาได้นะคะ อยู่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพ และดูนะคะ ฟังก์ชันที่เขาให้มานะ วิทยุจอทุกอย่างนะใช้งานได้ปกตินะ ระบบแอร์เป็นแบบอนาล็อกนะคะ เกียร์ manual นะคะคันนี้นะ เกียร์ manual 6 speed นะ ขึ้นเขาลงห้วยได้สบายใจอย่างแน่นอนนะคะ รถไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักนะคะ นี่ หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับเลย สำนักงานใหญ่นะคะ ของเพชรยนต์เราอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพ เดินทางง่ายเดินทางสะดวกนะคะ แผ่นเพจตรวจเช็คได้นะคะ รถของเรามีเล่มพร้อมโอนนะคะ ราคา 389,000 บาทนะ ใครที่มีงบอยากจะได้รถนะคะ ซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ อ่ะ สวยๆเลยนะคันนี้ ย้ำกันอีกทีนะคะ คันนี้นะ รุ่น Nissan Navara 2.5e Black Edition นะคะ ตัวแคปนะ ปี 2020 ไมล์20,000 เท่านั้นนะคะ ไมล์20,000 เท่านั้น รถสวยๆ ไม่มีรอยบุบรอยชนกันเลยทีเดียว เหมาะมากสำหรับใครอยากได้รถไปวิ่งงานนะคะ แล้วก็เอาไปใช้งานนี่ ไม่ต้องมาทำปรับสภาพอะไรเพิ่มเติมนะคะ น้องกิ่งดูแลให้นะ ทั้งเปลี่ยนยางนะคะ maintenance เปลี่ยนของเหลวให้ด้วย ในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์เราดูแลให้นะคะ ลูกค้าอยู่ที่ไหนแจ้งมาได้เลยนะคะ น้องกิ่งส่งไฟแนนซ์ไปหาถึงบ้าน ย้ำนะคะว่าออกรถได้ทุกอาชีพนะ ขอเพียงแค่ตรวจสอบ รายละเอียดนะคะ เอกสารที่มาที่ไปได้ชัดเจนแค่นั้นพอ หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับประตูไม่มีโดนมาแน่นอนนะคะ โครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมนะคะ รถเพิ่งเข้ามาจอดนะคะเพิ่งเข้ามาจอดเดี๋ยวล้างปรับสภาพให้ใหม่นะคะ ผ่อน 7,000 รายได้ 15,000 ซื้อคนเดียวได้เลย ไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วมนะคะคันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะเผื่อใครอยากจะได้รถนะคะ อันนี้ผ่อนแทบจะเท่ารถเก๋งเลยนะคะ ผ่อน 7,000 เท่านั้นตลอดสัญญานะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะ พิเศษเลย 2.79% นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้นะ ราคา 389,000 บาทผ่อน 7,000 คลิปนี้น้องกิ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ หรือถ้าใครอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหน โทรหรือ add ไลน์เบอร์นี้มาได้เลย 0820726152 นะคะ ยินดีให้บริการนะคะ ดูแลเรื่องการจัดไฟแนนซ์ให้แบบครบๆนะคะ ไม่ยักไม่กักนะคะ สอบถามมาได้เลยนะ ซื้อขายกันอย่างเป็นมิตรนะคะอ่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยสำหรับ Nissan Navara 2.5e Black Edition คันนี้นะคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ